สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาในหมวดหัวข้อที่สามนะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่นะคะ หมวดหัวข้อที่สามนี้จะมาเจาะความรู้สึกของคนรัก เป็นคลิปของความรักอย่างเดียวนะคะ ทุกสถานะคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย คนที่คบกันอยู่เป็นแฟนกันเนี่ยคบกันอยู่เนี่ย แล้วก็คนที่เป็นโสด คนที่คุณแอบเล็งไว้เนี่ยมาเขาจะชอบคุณไหมนะคะ เราก็มาดูกันในหมวดหัวข้อที่สามเป็นความรู้สึกของเขาล้วนๆนะ ส่วนหัวข้อที่สองเลยจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน อ่าอันนี้หมายถึงความรู้สึกของเขาพูดง่ายๆคือมาเดาใจเขา อ่าบางทีต่อหน้าทำเหมือนเอาอกเอาใจ บางทีในใจเขาคิดยังไง นะคะโกรธกันทะเลาะกันในใจเขาเป็นยังไงบ้าง หรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วดูแล้วนะชาวพฤษภเนี่ย ถ้าเขาจะมีใครสักคนเนี่ย ไม่ต้องมาผูกมัดอะไรเขามากมาย นะ ถ้าจะคบกันไปก็ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ อืมจะมีความอบอุ่นนะ ถ้าใครได้มีชาวพฤษภเป็นคนรักเนี่ยหรือเป็นคู่เป็นแฟนเนี่ย นะเขาจะดูแลครอบครัวรักครอบครัว นะคะ อืม ไม่ต้องพูดอะไรมากมายอ่าเขาแสดงออกของเขาไปเลยฮะไม่ต้องมาให้เขาพูดว่าโน่นนี่นั่นพูดเอาเอาใจไม่แต่เขาจะปฏิบัติเขาจะทำ ประมาณนั้นนะคะ สำหรับชาวพฤษภแต่ในสถานการณ์เนี่ยนะความรู้สึกของคนรักในช่วงนี้บางท่านนะ คนรักบางทีนะยังมีความวิตกกังวล แต่ก็ยังรักมากบางท่านอยู่ไกลกันคิดถึงกันนะ บางท่านมีมีคนรักไกลๆต่างประเทศเนี่ยยังคิดถึงกันมากอยู่ นะคะ อืม ยังคิดถึงแล้วมีความวิตกกังวล อ่าเหมือนห่วงเหมือนอะไรประมาณนี้นะ แต่สิ่งที่ทำให้ไม่ค่อยมั่นใจก็คือกับปัญหาสถานการณ์รอบตัวของชาวพฤษภเอง เพราะความมีเสน่ห์นะ อาจจะมีปัญหามือที่สามเข้ามา อ่าต้องแบกปัญหาเรื่องมือที่สามอ่าเข้ามานะโดยเฉพาะคนที่เป็นไม้ นะไม้คบกันเนี่ย นะคะ อืมแต่ถือว่ายังรักกันมาก สถานการณ์ของคนรักจริงๆนะบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัย นะ แล้วเป็นเอ่อเป็นรักต่างวัยแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับเขานะเขายังรักชาวพฤษภไม่มาก อ่าอยากครอบครองบางท่านนะ อยากอยู่ด้วยกันนะเนี่ยโดยเฉพาะคนที่คบกันนะแต่มันก็เหมือนกับว่าในบางคู่บางท่านอาจจะมีมีความทุกข์ใจในเรื่องของการหักหลังหรือปันใจกันอยู่นี่แหละทำให้เขามีความรู้สึกว่าอืม นะไม่พอใจอยากจะหยุดอยากจะจบแต่ก็ไม่ได้จบไม่ได้เลิกกันง่ายๆนะ เขาก็ยังรักในความรู้สึกลึกๆถึงแม้จะโกรธหรือว่าไม่พอใจก็ยังรัก นะ คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยเรามาดูกันเลยนะ รู้สึกว่าสถานการณ์ของเขายังรักครอบครัวอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาปันใจหรือมือที่สามเข้ามาก็ตาม ก็ยังมีเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันยังเป็นเพื่อนถึงบางท่านอาจจะต่างคนต่างอยู่ไปแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะความเอ่อเพราะยังรักลูกรักครอบครัวอยู่นะประมาณนั้นนะคะชาวพฤษภที่มีครอบครัวเนี่ย ถึงแม้จะมีปัญหาก็ยังรักกันอยู่นะคะ เนี่ยแม้จะอยู่ไกลกันนะก็ยังคิดถึงนะ ก็ยังคิดถึง นะแต่ชาวพฤษภเนี่ย รู้สึกว่า ช่วงนี้ในความรู้สึกที่มีต่อคนรักมันมัน มันไม่ค่อยจะ โรแมนติกเท่าไหร่นะ ในสถานการณ์ของเขาเนี่ยรู้สึกปัญหาบางท่านเนี่ยแก้ปัญหาความรักเนี่ย แก้ปัญหาความรักมือที่สามเนี่ยนะคะ ก็หนักเหมือนกันแต่คนรักก็ยังให้ คือยังรักอยู่อะถึงแม้จะไม่มั่นใจตัวเองว่าจะ อยู่หรือจะไปแต่ยังไงก็ยังรักอยู่ว่างั้นเถอะนะ บางทีอยากจะจบ อ่าในความรู้สึกของเขานะอยากจะจบอยากจะออกไปจากจุดนี้แต่ก็ยังรักฮะ ยังไม่ไปไหนนะคะโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้น นะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เป็นเนื้อคู่ก็ว่าได้มีโอกาสเริ่มต้น กันใหม่กับคนที่มีปัญหาเพราะว่า ความรู้สึกของคนรักยังรักอยู่รักมากด้วยนะคะ อืม นะ รักมากด้วย ลืมบอกไปคนที่มีครอบครัวบางท่านเนี่ยมีปัญหาในลักษณะของฟ้องร้องกันก็ตาม แต่ก็ยังรักครอบครัวนะถึงจะจบกันไปก็ยังรักษาครอบครัวไว้ก็คือลูกเนี่ยนะคะ ในความรู้สึกก็ยังรักอยู่ คือยังผูกพันน่ะนะคะส่วนคนที่คบกันเนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาหน่อยนะแต่ก็มีโอกาสเริ่มต้นขึ้นใหม่เพราะถือว่าเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะ ถึงจะมีปัญหาเข้ามาคุณก็ไม่ไปจากจากกันหรอกเพราะคนรักเขายังรักมากอยู่นะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในชาวพฤษภต้องไปจัดการน่ะคืออยากให้ ให้มันก้าวหน้าให้ความรักมันดีขึ้นน่ะอืม นะคะพร้อมที่จะนะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะคนที่คบกันเนี่ยนะ เนี่ยเกิดความเครียดไม่น้อยเลยนะคนที่คบกันเนี่ยกับปัญหามือที่สาม นะโดยเฉพาะไม้ที่คบกันเนี่ย นะคะแต่ถือว่ามีโอกาสเริ่มต้นกัน ก็ถือว่ารักกันอยู่นะ มันจะเครียดหน่อยกับปัญหาที่ปันใจอ่ะ อ่าเหมือนกับมือที่สามน่ะเป็นคบกันอยู่มีแฟนอยู่แต่บุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงนี่แหละแต่คนรักยังรักถึงแม้ว่าเขาจะ กังวลอยู่บ้างแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองอยู่บ้างแต่เขาก็ยังรักนะมันมีโอกาสที่จะผ่าน ปัญหานี้ไป นะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันนะหรือเป็นรักต่างวัย แม้กระทั่งไม้ที่คบกันเนี่ยนะคะเราจะเจอสถานการณ์แบบเนี้ยนะ ส่วนคนที่เป็นโสด นะคะคนที่เป็นโสดจริงๆแล้วชาวพฤษภที่เป็นโสดไม่ค่อยจะ อะไรมากมายกับความรักนะช่วงนี้แต่ถ้าคุยคุยได้นะ นะคะคุยคุยได้แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย ค่อนข้างจะมีฐานะนะ อืม ชาวพฤษภช่วงนี้จิตใจหวั่นไหวจิตใจแปรปรวนรวนเล <laughs> โดยเฉพาะไม้ที่เป็นโสดเนี่ยกับคนที่เข้ามานี่มั่นไม่มั่นใจอ่ะ ถ้าคุณรับเงื่อนไขของฉันได้ไหมรับ ประมาณว่าคุณตั้งกำแพงไว้เนี่ยแล้วก็กลัวมากกับการโดนหักหลังนะ อืม แต่คนที่เข้ามาถือว่ามีฐานะแล้วก็รักนะ รักชาวพฤษภไม่น้อยเลยมีความชอบอ่ะอย่าใช้คำว่ารักเลยถูกใจ อ่าถูกใจ นะ ถูกใจชาวพฤษภเนี่ยอยากจะคบอยากจะเป็น เพื่อนอยากจะคบเป็นแฟนอยากพัฒนา แต่ว่าชาวพฤษภนี้ก็มีเงื่อนไข อืม สำหรับตัวเองเนี่ยเงื่อนไขอะไรคุณก็ตั้งขึ้นของคุณนั่นแหละไปดูความสัมพันธ์นะถ้าต่อไปถ้ามีความสัมพันธ์กันมากขึ้นเนี่ย นะคือเป็นคนที่ตรงไปตรงมาฉันไม่ต้องการที่จะมีปัญหาโดนหักหลังหรือ ทรยศฉันต้องมีฉันอะไรประมาณเนี้ย นะแล้วคบกับฉันต้องไปได้เรื่อยๆเนี่ย เนี่ยต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูอะไรประมาณนี้ถูกต้องตามครรลองคองธรรมอ่าประมาณนั้นนะชาวพฤษภเดี๋ยวนี้นะ อืม คนที่เข้ามาก็คือพอใจแล้วก็ชอบอยู่ถึงแม้จะมีเงื่อนไขเขาก็มีเงื่อนไขของเขาเหมือนกัน อืมเขาก็มีเงื่อนไขของเขาเหมือนกัน นะคะ อ่า เขาก็มีเงื่อนไขของเขาเหมือนกัน แต่เขาก็กังวลนะ กังวลใจอยู่ไม่น้อยกับชาวพฤษภเนี่ย ไม่รู้ว่าชาวพฤษภคิดอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยเขาเดาเดาทิศทางของชาวพฤษภยากมากแต่จริงๆแล้วพฤษภก็อยากให้มันก้าวหน้าอยู่ แต่ที่แน่ๆคนที่เข้ามาเนี่ยนะคนโสดเนี่ย เขารู้สึกพอใจแล้วก็ ชอบก็อยากพัฒนาเป็นแฟนอยู่นะคะ ถึงแม้คือเหมือนกับว่าเขาก็จะเหมือนกับว่า มีเงื่อนไขของเขาเหมือนกันนะ เขาก็ตั้งกฎเกณฑ์ของเขาเหมือนกัน นะ นะคะเพราะว่าเขายังดูทิศทางของชาวพฤษภไม่ออกเหมือนกัน นะคะชาวพฤษภก็มีเงื่อนไขของฉันฉันก็กลัวการหักหลัง นะเขาก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นเหมือนกับว่าโดยเฉพาะไม้ที่คบกันเนี่ยไม้ที่เริ่มจะมาจีบกันเนี่ยที่เดาเดาใจว่าเขาชอบเราไหมอะไรเงี้ยชอบอยู่นะคะ แต่มีฐานะนะแต่ถึงจะใช้ มีฐานะร่ำรวยมีฐานะดีอ่ะ ขยันอ่าบอกได้เลย ทำมาหากินเนี่ยคบได้นะถ้าเปิดใจคุยกัน นะคะ นะคะประมาณนั้นแต่กว่าจะพัฒนากันเป็นแฟนกันได้ก็เหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยบอกได้เลย เอาก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของคนรักชาวพฤษภ นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเราจะมาทำนายกันในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลืมบอกนะชาวพฤษภเนี่ย คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนธาตุดินนะคะ ลัคนาราศีดูได้ วันที่เกิดไม่แน่นอนก็ดูได้ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียดนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ